สวัสดีครับผมจะสอนวิธีการใช้เครื่องตัดสติกเกอร์มิมากิ CG 6 0 SR 3นะครับปุ่มเปิดเครื่องจะอยู่ฝั่งนี้เปิดเครื่องนะครับหน้าจอก็จะหลันนะครับ หน้าจอขึ้นหน้า local แสดงว่าเครื่องสามารถใช้งานได้แล้วนะครับวิธีการใส่วัสดุคือเราต้องใส่วัสดุแากด้านหน้านะครับแต่ถ้าเป็นม้วนเราต้องใส่จากด้านหลังขึ้นมาแล้วก็ให้ลูกล้ออยู่กับแถบสีเาานะครับจะเป็นช่วงๆพอเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับเราใช้ คันโยกตัวนี้ล็อกชิ้นง,งานหน้าจอก็จะขึ้นโลกับลิฟนะครับโลกับลิฟโลคือวัสดุที่เป็นม้วนลิฟคือแบบแผ่นนะครับวิธีการกดให้มันเช็คก็คือเรากดปุ่มซ้ายนะครับจะเช็คแบบม้วนกดปุ่มขวาจะเช็คแบบแผ่นผมกดปุ่มซ้ายให้มันเช็คแบบม้วนเครื่องจะทำการเช็คลูกล้อทั้งสองลูก ตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับผมจะอธิบายปุ่มปุ่มฟังก์ชันหนึ่งใช้สำหรับลองเทสตัดก็คือสแปร์คัตอยู่ในโหมดเทสตัดเครื่องจะทำการตัดสี่เหลี่ยมเล็กๆให้เราลองลอกดูว่าตัดขาดหรือไม่ขาดนะครับกดอีกทีหนึง่งดอทเค์ก็คือการลบข้อมูลใช้สำหรับเราส่งเข้ามาข้อมูลมาเราต้องการยกเลิกข้อมูลนั้นนะครับเราก็กดฟังก์ชัน 1-2 T จะขึ้นตาราเคียร์แล้วทำการลบข้อมูลกดเ n t e r อนะครับชีฟฟีดใช้ในการฟีดวัสดุนะครับใช้ในการเทสหรือว่าวัสดุเราใส่ตรงหรือเปล่านะครับมันติโอปี้คือการ Copy ชิ้นงานนะครับก็คือเราทํางานชิ้นงานเสร็จปุ๊บแล้วเรากดที่มันติ c อปี้ทีนึงมันจะเป็นการ Copy ชิ้นงานตัวเก่านะครับตอมานะครับฟัง์ชัน2ใช้สําหรับปรับตั้งแรงกดและความเร็วของเครื่องนะครับ เราพอเรากดฟังก์ชัน2นะครับมันจะกระพริบช่องแรกที่สปีดนะครับตอนนี้สปีดอยู่ที่20เราสามารถเพิ่มหรือลดได้แล้วแต่ลูกค้าใช้งานนะครับต่อมาเราจะเลื่อนให้มันปรับแรงกดนะครับโดยกับปุ่มขวานะครับมันจะมากระพริบตรงครําว่าเพสเพสคือแรงกดเราสามารถเพิ่มหรือลดได้แล้วแต่ตัววัสดุนะครับกบปุ่มขวาอีกทีหนึ่งจะกระพริบที่ปุ่มออฟเซตนะครับออฟเซตคือมุมของใบม,มีด ตอนนี้ใช้30 o f f s ออฟเนะครับก็คือเป็นค่าปกติของมิมากิอยู่แล้วไม่ต้องปรับค่าตั้งค่าอะไรนะครับกด enter ไปเลย <Okay. S 2> เพื่อจะทำการเซฟค่าที่เราตั้งไว้นะครับต่อมาปุ่มทิศทางสามารถเลื่อนได้นะครับกดปุ่มลงชิ้นงานก็จะลงกดปุ่มขึ้นวัสดุก็จะเลื่อนขึ้นนะครับกดปุ่มซ้าย หัวตัดจะวิ่งทางซ้ายกับปุ่มขวาหัวตัดวิ่งทางขวานะครับปุ่ม N คือปุ่มออกจากหน้าเมนูนะครับปุ่ม Enter คือปุ่มกดปุ่มตกลงที่เราจะต้องการใช้นะครับ<ป>ต่อมาจะเป็นวิธีการสั่งตัดจากคอมพิวเตอร์นะครับอเพราะเราใส่วัสดุเสร็จแล้วนะครับให้เรากดปุ่มฟังก์ชัน3หน้าจอจะขึ้นรีโมทอันนี้คือพร้อมที่จะส่งข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้มันดูหน้าจอคอมพิวเตอร์อันนี้ผมใช้โปรแกรม Illustrator e ในการส่งนะครับขั้นตอนแรกพอเราลงไดเวอร์เสร็จแล้วให้เราเลือกที่สี่เหลี่ยมสามอันตรงนี้ก่อนนะครับคลิกเข้าไปนะครับจะมีหน้าจอเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้เราเลือกโมเดลตามที่เราใช้เครื่องตัดนะครับจะมีรุ่นต่างๆมากมายให้เราเลือกที่ CGSR3 คือรุ่นที่ผมจะใช้ตัดนะครับ เสร็จแล้วหนะ้าจอนี้ไม่ต้องทําอะไรเรามาดูตรงนี้ครับ communication จะเป็นการเลือกพอร์ตในการส่งนะครับจะมีพอร์ตซีเรียลพอร์ต USB และพอร์ต LAN นะครับอันนี้ผมใช้พอร์ต USB นะครับขวามือจะมี CGSR3 แล้วก็ตามด้วยซีเรียลก็คือชื่อรุ่นของเครื่องนี้นะครับเสร็จแล้วเรากดปุ่ม set up นะครับอันนี้คือเครื่องตัดพร้อมใช้งานต่อมาเราจะส่งให้เครื่องตัด ทำงานนะครับก็คือเรากดปุ่มใบมีดตัวนี้ปุ่มพอดนะครับกดคลิกเข้าไปนะครับอันนี้จะเป็นโปรแกรมไฟคัตคือใช้ในการสั่งตัดนะครับพอเข้ามาในโปรแกรมนี้แล้วนะครับเรากดปุ่มพอดต,ตรงนี้ได้เลยนะครับหน้าจอนี้ก็คือเป็นปุ่มพอดเอานะครับให้เราเลือกปุ่มพอดเครื่องก็จะทำงาน เครื่องตัดหยุดทำงานแล้วเราต้องกดปุ่มรีโมทออกทุกครั้งนะครับเราจะสามารถเลื่อนชิ้นงานได้นะครับแล้วเราจะลองลอกดูต่อมาจะเป็นวิธีการส่งด้วยโปรแกรม Color d นะครับ มาดูตรงหน้าจองนี้ผมใช้โปรแกรม Color d o r นะครับเหมือนกันครับโปรแกรม Color d o r เราต้องตั้งค่าตรงนี้ครับสี่เหลี่ยมสาอัน Porter User Setup ตรงนี้เหมือนกันนะครับคลิกเข้าไปนะครับหน้าจอก็จะขึ้น Porter User Setup แล้วเราเลือกโมเดลตามรุ่นที่เราใช้งานนะครับผมใช้ CGSR 3 s e r i รีนะครับแล้วเลือกที่ Communication นะครับเลือก USB นะครับทางขวามือก็จะขึ้น CGSR 3แล้วก็ตามด้วยซีเรียลของเครื่องแล้วก็กดปุ่ม Setup ได้เลย พอเราจะส่งตัดนะครับเราก็กดปุ่มใบมีดเหมือนกันนะครับนะครับเครื่องก็จะจะเข้ามาในส่วนของโปรแกรมไฟคัทนะครับแล้วก็กดปุ่มอันนี้ยังไม่ได้กดปุ่มรีโมทนะครับจะขึ้นเครื่องหมายตกใจสีเหลืองงนี้เราต้องกดปุ่มรีโมทก่อนทุกครั้งก่อนที่จะส่งงานนะครับนะพอผม กดปุ่มรีโมทแล้วแล้วผมมากดคำว่าชี้โหลดดิ้งนะครับชิ้นงานก็จะโหลดเข้ามาในโปรแกรมไฟคัทนะครับแล้วเราก็กดปุ่มพอตได้เลยพนะอดเอาแล้วกดปุ่มพอตอีกทีหนึ่งนะครับก็จะก็จะทำงานทันที เรียบร้อยแร้มาจะเป็นวิธีการตัดได้คัดนะครับขั้นตอนแรกคือเราต้องสร้างเลเยอร์ตัดก่อนนะครับก็คือเราครอบตัวชิ้นงานที่เราต้องการทําแล้วก็มาที่นะครับเฟรมเอทเทนชั่นคือตัวที่มีสี่เหลี่ยมครอบตรงนี้ครับไปโปรแกรมก็จะคํานวณว่ามาว่าควรออกมากี่มิลกี่มิลน,นะครับเสร็จแล้วกดโอเคนะคมันก็จะมีกรอบด้านนอกเข้ามานะครับ,นะรบจะมีกรอบ ขึ้นมานะครับพอเราได้กรอบของชิ้นงานเสร็จแล้วเราต้องมาทําตัวมาร์กนะครับวิธีการทามาร์กก็คือสร้างกรอบสี่เหลี่ยมครอบตัวชิ้นงานโดยอย่าให้กรอบสี่เหลี่ยมนี้ทับกับตัวชิ้นงานนะครับพอะเราสร้างกรอบสี่เหลี่ยมเรียบร้อยแล้วเรามาเลือกตรงคําสั่งนี้ครับ register mark create นะครับคลิกเข้าไปนะครับมันก็จะมี แสดงขึ้นมาว่าเราต้องการเป็นมุมหันเข้าหรือมุมหันออกนะครับมีอันนี้เป็นมุมหันเข้าอันนี้เป็นมุมหันออกแต่ค่า d ด f ฟ u l t ของเครื่องจะเป็นมุมหันเข้า Mark คไซสจะเป็นขนาด10มิลลมลายวายขนาด0.5มิลพอได้เสร็จแล้วเราก,กดปุ่มโอเคมันก็จะสร้างมาร์คขึ้นมาให้เรา4มุมคอลัดออ์ก็เหมือนกันครับวิธีการสร้างมาร์คนะครับคำสั่งใช้ตัวเดียวกันเลย เลือกที่ frame attention โปรแกรมกจ็จะคำนวณขึ้นมาว่าควรใช้กีมก่มินกี่มินกดโอเคก็จะได้ตัวเส้นกรอบขึ้นมานะครับแล้วเราก็ตีกรอบสี่เหลี่ยมครอบตัวชิ้นงานที่เราต้องการทำนะเสร็จแล้วเรากดนะครับ register marker เข้าไปเหมือนกันนะครับกดปุ่มโอเคได้เลยนะครับก็จะสร้างมาร์คส่มุมมาให้แล้วเราก็เอาสามารถเอาตัวนี้ไปปินพ์ได้เลยนะมาดูในอีลาสนะครับอันนี้คือชิ้นงานที่ผมจะทําการตัดไดคัทนะครับก็คือเราต้องเว้นช่วงขอบของชิ้นงานเพื่อให้เครื่องสามารถอ่านมาร์กได้ก็คือด้านหลังควรมีไม่ต่ำกว่า5เซนนะครับ ด้านข้าง1เซนฝั่งละ1เซนด้านหน้าไม่ต่ำกว่า2เซนนะครับด้านหน้า2เซนนรับพอเราทำการปิ้นออกมาแล้วนะครับเราก็ต้องมาเอาชิ้นงานนี้นะครับอันนี้คือชิ้นงานที่เราปิ้นออกมาชิ้นงานนี้มสนสำหรับตัวเครื่อง ันนี้ผมจะเช็คแบบแผ่นนะครับเพราะเราใส่แบบแผ่น A4 เข้าไปนะครับโดยกดปุ่มขวา เครื่องอ่านหน้ากระดาษเสร็จแล้วเราต้องตั้งค่าอ่านมารก,ก่อน,นครับโดยเรากดปุ่มฟังก์ชันหนึ่งเข้าไปนะครับเลื่อนลงมาจนเจอคําว่า Se t Up นะครับเ n t e r เข้าไปมาร์ d ดีเทคเอนเ r อร์เข้าไปครับตอนนี้เป็นออฟอยู่เราต้องตั้งเป็น1 p t นะครับให้มันอ่าน1นึ่งพอยต์ก่อนเอนเอร์ Enter. เข้าไปเรื่อยๆครับไซส์ก็คือขนาดที่ที่เราสร้างเมื่อกี้ผมใช้มาร์คสิบมิลอันนี้ก็ต้องตั้งเป็น10บมิลเช่นกันเอนเ r อร์ Enter. ไปเรื่อยๆครับ ปีดลิมิตคือความเร็วในการมาร์กอันนี้ผมตั้งเป็น15เซนติเมตรต่อวินาที Enter ไปครับอพอ Enter มาออกแล้วมันจะเข้ามาที่นะหน้ามาร์กดีเท็เหมือนเดิมนะครับแล้วกดปุ่ม N ออกให้ยืนอยู่ในหน้า local นะครับพออยู่ในหน้า local แล้วเรากดปุ่ม N อีกทีหนึ่งมันจะมีไฟขึ้นมาตรงหวัวเครื่อตงตัดนะครับแล้วก็เลื่อนตรงนี้ให้ไปอยู่ในมุมมาร์ก ไม่จําเป็นต้องให้ติดมุมมาร์กมากเอาแค่อยู่ในแค่ตัวปีกกาคองเทัวมาร์กพอได้แล้วนะครับกดปุ่ม Enter อันนี้คืออ่านมานเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็กดปุ่มรีโมทรอได้เลยครับกดปุ่มฟังชันฝังกดปุ่มรีโมทแล้วเรามาส่งชิ้นงานอันนี้ผมแยกเลเยอร์ layer ไว้แล้วครับผมก็ปิดเลเยอร์ที่เป็นปิินออก เหลือแค่เลเยอร์มาร์กับตัวเลเยอร์เลเชิ้นงานแล้วผมก็กดสั่งตัดพอเข้ามาในหน้านี้แล้วเราต้องเลือกคำสั่งนี้ครับ Register r e g i s t e r mark นะครับแล้วกด Detect Mark นะครับหน้าจอทางซ้ายมือจะเป็นสีออกม่วงๆแล้วเราก็กดปุ่มพ o บได้เลยนะครับแล้วกดปุ่มพับเอาอีกทีหนึง่งเพื่อก็จะทำการอ่านมาแล้วทำการตัด เราสามารถหยุดชั่วคราวดูได้ว่าเราใส่ขาหรือเปล่าแล้วเลื่อนออกมาถ้าในกรณีนี้เราต้องการเพิ่มแรงกดนะครับวิธีการเพิ่มก็คือเรากดหยุดเครื่องก็คือกดปุ่มฟังก์ชันสามเพื่อให้หยุดนะครับแล้วเราก็กดปุ่ม n ให้อยู่ในหน้าโลคอลก่อนนะครับแล้วเราก็กดปุ่มฟังก์ชันสองนะครับเลื่อนมาตรงช่องกลางตอนนี้ใช้แรงกดที่สามสิบห้าอันนี้ผมเพิ่มแรงกดเป็น ห5นะครับกดปุ่ม enter ไปเรื่อยๆพอเสร็จแล้วมันอยู่ในหน้า local ผมกดปุ่ม function สมันก็จะตัดต่อจากที่เราหยุดไว้